สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาจ้ะ มากินบะหมี่เกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยวยั่วๆจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้ะ มาเด้อมาเด้อ บะหมี่เกี๊ยวจ้ะพี่น้อง ผลไม้เฮามื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้า เงาะจ้ะ เงาะกับบะหมี่เกี๊ยว สวัสดีจ้า มาจ้ะ บะหมี่เกี๊ยวจ้ะพี่น้องจ้าเห็นบ่เนาะ ก็จะบ่เห็นดอก บะหมี่เกี๊ยวจ้าบะหมี่เกี๊ยวจ้าบะหมี่เกี๊ยวจ้า บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง จ้า บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงจ้า มาเด้อมาเด้อ ผลไม้พี่น้องจ้าเงาะเต็มถาดจ้า มาจ้ามาจ้าสวยกันเลยจ้ามาจ้า ซิมน้ำจ้าพี่น้องจ้า อืม เห็นชัดบ่จ้า เข้ามาอีก ตามด้วยซดน้ำพี่น้อง อืม เกี๊ยวหมูแดงเน้นๆจ้า หัวไชเท้า ปลาเส้นพี่น้องจ้า ลูกซ้ายก็แล่นหน้าแล่นหลังเลยพี่น้อง อืม โซเน่ทักทายพี่น้องเร็ว มา พี่น้องเดินหน้าเลยปิ๊บปิ๊บอยู่ไหน ปิ๊บปิ๊บอ่ะไปปิ๊บปิ๊บมาเร็ว ปิ๊บปิ๊บเนี่ยปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บเนี่ย พี่น้องเอ้ยเด่นผู้เดียวอีกแล้ว มาจ้ะ มาต่อกันเลยเฮา บ่ได้มาหาลูกค้าหลายมือพี่น้องจ้ะ คำใหญ่ๆ อืม อืมมาลอง เบิ่งตอนพี่น้อง ใหญ่บ่ ตอนกับหนา อืม ตัวนี้มานี่มาทางนี้เร็วทางนี้ ปิ๊บปิ๊บไหนปิ๊บปิ๊บเร็ว เยอะขนาดพี่น้องเอ้ยกระดาษทิชชู่ <laughs> ไม่กินกระดาษทิชชู่กันได้เดี๋ยวนี้ อืม อืม กินง้อบ่หึ โทษทีพี่น้องเด้อเวียนหัวอะไรจังหน่อย แซ่บๆพี่น้องจ๋า ยกถ้วยสดเบิ่งก่อนนะ เกลี้ยงจ้ะ เบิดเดี๋ยวก็น้ำ ถ้าได้กินน้ำเบิดนี่ก็จะบ่ไหวแล้วจ้ะท้องแตกพอดี พกอาวุธพี่น้องจ๋า พกอาวุธ มันมากินเงาะพี่น้องหวานหวาน อืมเป็นไง โอ้โหเนี่ย บัง บัง เงาะหวานกรอบพี่น้องจ๋าเงาะหวานกรอบมาเด้อมากินเงาะกัน คลิปนี้ก็ได้สมินะพี่น้องจ้าพามากินบะหมี่เกี๊ยวจ้าหมูแดง แล้วก็งอถาดบักไงจ้ามาหาลูกไส้พี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำด้วยจ้าคลิปหน้าพอกันไหมจ้า สวัสดีจ้า